เจริญพร พิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ทุกคนรวมจิตรวมใจ ตั้งใจให้มั่น เราจะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จริงๆนะ มาที่นี่ ก่อนอื่นในลัทธิของเรา ทุกคนทำความเข้าใจตรงกัน ในขณะประกอบพิธีกรรมกรุณาพนมมือแบบนี้ สามนิ้ว สามนิ้วที่ไม่ได้หมายถึงคุณกนก นี่ยังไม่ใช่การปราศัย ช่วงนี้ประกอบพิธีกรรมกันก่อน เดี๋ยวปราศัยช่วงท้าย ผมจะสงบเสงี่ยมให้มากที่สุด เอาละนะ พุทธังมังคลเสโท ธัมมังมังคลเสโท สังฆังมังคลเสโท จุดธูปทั้งหมด 112 ดอก จุดยากเนาะ นี่แหละกว่าจะจุดติด มีคนเห็นเราเล่นไฟ เดี๋ยวเขาก็มาเม้นอบอีกว่าอย่าเผา เรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว มึงจะปลุกผีศาลากลางมาทำไมอีก เขาคนละคน เขาคนละกลุ่ม แต่ไอ้เผาน่ะไม่รู้ว่าเผาจริงไม่จริง ใครเผาก็ไม่รู้ คนที่เขาถูกกล่าวหาว่าเผา เขาบอกว่าเขายังเข้าตรงนั้นไม่ได้เลย ว่าถังดับเพลิงมึงก็บอกเป็นถังแก๊ส ทำใจกันนะโยม เราอยู่ในประเทศสรขันธ์พวกมึงจุดนานกันวะโอเค ปักเลย เอาจริงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอให้เห็นประชาธิปไตยณอายัมพทันตา สุนันตุพลโตเยเทวาสมาคตาดูราฟุ้งเทพดาเจ้าทั้งหลายจงมาเป็นสักขีพยาน ในการระบัดเดี๋ยวนี้มุขาพระเจ้าทั้งหลายได้มาชุมนุมณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้บ่ว่าสิเป็นศาลหลักเมืองศาลมเหสักบ่ว่าสิเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขอให้เทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นสักขีพยานในการประกาศกล่าวครั้งนี้ว่า พวกข้าพเจ้า มีความปรารถนาเห็นประเทศนี้ดีงาม พวกข้าพเจ้า มีความปรารถนาเห็นประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ขอเราเทพเทวดามเหสักรักเมืองทั้งหลายจงอำนวยอวยพรให้พวกข้าพเจ้าทำการสำเร็จด้วยก็ข้าเทินก็ข้าเทิน ผมจะทำน้ำมนต์ โดยที่ไม่ต้องสวดอะไร กรุณาเทหัวเชื้อน้ำอมฤต ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ต้องปลุกเสก แคล้วคลาดด้วยบารมีเงิน โชว์ขวดให้นักข่าวเขาดูหน่อย โอเค พรมไหม ฮะ มึงสิออกบ่ออก มึงหูบ่ว่ากูเป็นไผ บักซาดซัว บักเสนียด บักจะไล่ประเทศ อัปปีซี่กระป๋อง บักสู้ทางใจบักจะไล่ชีวิตบักคิดบดีบักอัปปีซี่กระป๋อง ต่ำต้อยไฟสถุนไพ่สถุนไม่มีสกุล ขอโทษผมหยาบคาย ที่บ้านไม่เคยสอน คือไม่เคยสอนให้หยาบคาย นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี นะฮะ สำหรับ ใครที่สนใจนะฮะวัตถุมงคลบนโต๊ะนี้ อีก 2-3 วันเราจะ ประมูลหาเงินทำม็อบ ถ้าท่านมองเห็นไม่ชัดอันนี้อาจจะมีหลายชิ้น เหรียญ เป็นเหรียญทอง ไม่ใช่เหรียญทองธรรมดาแน่นหนาด้วย ใส่แล้วรู้สึกจงรัก คล้องแล้วรู้สึกภักดี กุมารทอง น้องป้อม รุ่น มหาบารมี ทั้งสตรีและนาฬิกา ตุมตาตุมตุยนารา ประมูลได้ นะครับเสร็จจากงานนี้ท่านก็สามารถมาสักการะได้นะฮะ โอเคครับขออนุญาตดูโพยเพราะว่าเพิ่งแต่ง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเหลือบไหล เกาะกินประเทศนี้อยู่อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้จองเวรต่อประชาชน และประเทศชาตินี้เลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท ต่อประชาชน และเบียดเบียนสูบกินทรัพยากรของประเทศนี้เลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้ประชาชนอีกต่อไปเลย สุขีอัตตนังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน จนถึงวันที่กรรมตามทัน สาธุ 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 เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ สาธุ อนุโมทามิ จบ